พฤติกรรมการใช้งานของผู้บริโภคในยุคปัจจุบันที่เกี่ยวข้องกับไฟฟ้าเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ล่าสุด เอ็ม อี เอ ค่ะได้ชู สาม ยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนผ่านผลงานนวัตกรรม ตอบโจทย์พฤติกรรมการใช้ไฟฟ้าของผู้บริโภคในยุคใหม่ เอ็ม อี เอ หรือการไฟฟ้านครหลวงผนึกพลังการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย จัดงานแสดงผลงานนวัตกรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือ Show and Share Innovation for the Better Life สองพันยี่สิบสี่ เพื่อแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ด้านการวิจัยพัฒนา สิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรม ให้สามารถนำมาใช้พัฒนาตอบโจทย์การเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมการใช้ไฟฟ้าของผู้บริโภค นายวิลาศเฉลยศาสตร์ผู้ว่าการ เอ็ม อี เอ กล่าวว่ายุทธศาสตร์การจัดการนวัตกรรม สาม ด้านของ เอ็ม อี เอ สะท้อนในด้านการวางโครงสร้างพื้นฐาน ให้เอื้อต่อการสร้างสรรค์นวัตกรรม การเสริมสร้างวัฒนธรรมและทักษะด้านการใช้ความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม และการพัฒนานวัตกรรม เพื่อตอบสนองลูกค้า ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย และความยั่งยืนขององค์กร ผ่านหลากหลายผลงานที่นำมาจัดแสดง โดยเฉพาะระบบจ่ายไฟกลับอัตโนมัติ Smart Energy เทคนิคอุดกันซึมสำหรับท่อร้อยสายไฟฟ้าใต้ดิน อุดสนิทพิชิตน้ำไหล เทคนิคลดเวลาการซ่อมแซมสายไฟฟ้าใต้ดินชำรุด
เราสามการไฟฟ้านะฮะอยู่ในอุตสาหกรรม พลังงาน เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของความร่วมมือในการสร้างนวัตกรรมนะครับ แล้วก็ แลกเปลี่ยนกัน ซึ่งทุกๆองค์กรเนี่ยมีนวัตกรรมนะครับ แต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยสามารถที่จะแชร์กันได้ เราไม่จำเป็นที่จะต้องเริ่มจากศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นการทำงานในวันนี้เนี่ยน้องๆทีมงานเนี่ยสามารถที่จะนำองค์ความรู้ของแต่ละหน่วยเนี่ยแลกแลกเปลี่ยนกันนะครับและในปีถัดต่อถัดไปเนี่ยก็จะมีการยกระดับนะครับของนวัตกรรมให้ไปเป็นชิ้นงานออกสู่ทางตลาดต่อไป
สำหรับนิทรรศการผลงานวิจัยพัฒนาสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมของทั้ง สาม การไฟฟ้า ได้นำเสนอทั้งสิ้น สี่สิบหก ผลงานค่ะ พร้อมกันนี้ สาม ผู้ว่าการไฟฟ้านะคะได้ร่วมเสวนาในหัวข้อ นโยบายด้านนวัตกรรมในการขับเคลื่อนองค์กรของ สาม การไฟฟ้าในอนาคต และโครงการความร่วมมือของ สาม การไฟฟ้าในหัวข้อ การให้บริการพลังงานไฟฟ้าสีเขียว หรือ Utility Green Tariff อีกด้วยค่ะ